สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินหน้า ไปหาเจริญนะครับ ครับ คุณมีนรู้สึกไงบ้างครับ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เพิ่งรู้เหมือนกัน
ผมรู้สึกง่วงนอนมาก
ง่วงนอนมากครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากโรงแรม B2 Boutique and Budget Hotel เดี๋ยวที่ไปเจอหอคุณเลยเนาะ อะไรนะ นิมมานซอย15เอาซองคีมาก็ได้มาเอายังบ่มีตังค์เตื้อ เอาแล้วก็ได้ ครับผม แบงค์ครับ ตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้าไปไหนครับ
เป็นไปงานเจ้าบ่าวเพื่อนเรือนครับเพื่อนเรา
ขึ้นเลยนะครับ คุณรู้สึกไงบ้างครับ ที่เจริญแต่งงานวันนี้ครับ
ผมรู้สึก เหมือนอยากจะเป็นเจ้าสาว
อร่อยมากบอกให้
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เออคุณพ่อ เออเดี๋ยวมันโทรมาเองแหละซื้อฝากมันโทรมา
คุณเดินกันเร็วเกินไป
อ่า
ถ่ายไม่ทัน ไม่เดินไปเถอะจะได้ไม่เสียเวลา
คุณจะไปไกลๆกันไหมแล้วก็ค่อยหามาถ่าย
แต่ละคนหล่อๆนั่นเลยครับ
แบงค์ เท่าแก่ฝ่ายชายอยู่นี่
เท่าแก่ฝ่ายชายแนะนำ เท่าแก่ฝ่ายชายหน่อย
นี่เท่าแก่ฝ่ายชายครับพี่มด
ผมเสียเสง
เสียแสงบาร์บีคอน
เออทำแบบเข้าใจโฆษณานี้ว่ะ
มันจะเปลี่ยนลุคแบรนด์ก็
มันเอามังกรออกไปไหม
ใช่เอามังกรออกไป
เออแล้วมันจะเปลี่ยนทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่พวกคุณไม่กลัวเจริญเขาจะเสียใจกินข้าวเช้าโดยไม่กินเหล้าเขาเหรอครับ
มันก็บอกว่ากูเลทเนี่ย
ผมหิวครับ
ทำไมใครจะซื้อไปฝากเหรอ ซื้อฝากเจริญไหมล่ะ
บอกว่าวิทูลเลทแล้วกันบอกว่าวิทูลเลท
ครับ
วิทูลอยู่ไหนเนี่ยใครโทรหาวิทูลยัง
นี่มันก็คบกันแหละใช่ไหม
รักกันอยู่
คือมันกำลังตอนนี้ก็คือคบกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
จะไหนครับ
ขณะนี้เรากำลังจะตรงไปทางเขื่อนแม่งัด นี่คุณครับ
ครับ
น้องส้ม
ครับผม
บอกหน่อยว่ารถที่ตามเรามาข้างหลังเป็นรถของใครครับ
รถของ ไอ้กีไอ้เมียมิเลโอเกียนเมาเลอร์ มากับท่านประธาน
ท่านประธานมีชื่อจริงว่าอะไรท่านประธาน
แล้วก็ ท่าน
เสเซ็ก
เสียเซ็ง แล้วก็ บอลแอคบาร์และแฟน
เยี่ยมมาก
พระเจ้าบอล
พระเจ้าบอล ข้างหน้าเราจะตรงไปเพื่อไปสมทบกับวิทูลนะครับวิทูลมีสี
พี่ทูลรออยู่ครับเขาไม่ยอมไปกับเรา
นี่ไงโรงพยาบาลตะเกียนรถวิทูลก็ จอดเหรอ อ๋อไอ้หังเนี่ย ครับเรากำลังติดตามพฤติกรรมของวิทูลมีศีล เมื่อกี้เขาจอดรอพวกเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเรา ผ่านเข้าไปแล้ว อีกประมาณกี่กิโลวะ5 กิโลจะ
5 กิโลถึง
5 โลจะถึงงานของเจริญ ปัญญาทา
ไหนป้ายไหนคนป้าย
ป้ายไหนวะเมื่อกี้บอกป้ายบอยดาว
ไหนป้ายวะไม่เห็น
หรือวิทูลไปมาแล้วมันค่อยวนกลับมา
เป็นไปได้ครับ อาจจะไปถึงงานแล้วอาจจะวนกลับมา
เขาอาจจะไปถึงนานแล้ว
ใช่แล้วเขาไม่วนกลับมาเขาไม่เห็นเรา
ซึ่งนี่คือ
นี่กูนะครับ
วิทูลครับ
คนที่ตักกะเพียน
คนอื่นกลับหมดแล้ว
ดูที่มาสำรวจทางเลยนะ
มาคนแรกพี่ดูมาคนแรกเขาอาจจะเข้าไปจอดในบ้านแล้วคนแรกของงานจอดรถในบ้านเต็มเขาเลยปิด
ทุกคนสวัสดีสวัสดีให้กล้องหน่อย
ไม่สวัสดีประธานก่อน
แล้วเนาะสองคนหายากนะเว้ย ตัวละครลับทั้งคู่ ฉายา
วิทูลครับ คุณแนะนำตัวเองด้วยครับ
แนะนำพี่อะไร
นี่เสื้อ
มาถึงคนแรกครับ
เขา survey มาแล้วเขา survey ทางมาแล้ว
ก็กลับไปเมื่อกี้
ทำไมไม่เข้าไปเลยอ่ะ
ตอนแรกเขานึกว่าอยู่ใกล้ๆไงโรงพยาบาลแม่แตงคันนึกได้แต่โรงพยาบาลแม่แตง ขับผ่านมาเฮ้ยนึกว่าใกล้ไกลชิบหาย แบงแต่บอกไปแล้วขี้เกียจโทรบอกอีกรอบ
กูท้าตามรอยฉี่คิงมานะเนี่ย
ไหนพี่ทูบอกว่า
ตอนนี้ขาด
มีป้ายบอก
แม่เราเลือกตอนนี้พวกเราอยู่กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9เราขาดใครบ้างครับ
ขาดตอนนี้ขาด
พี่ท็อป
พี่ท็อปขาดพี่เชษ
สี่เราอ่ะ
พี่เชษ
ทุกคน
พี่เชษ
ขาดลอยครับ
ขาดเอกนัย
ได้สิริทัศน์ครับ
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับ
หรือยัง
แนะนำตัวหน่อยครับ
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
ยังตอนนี้อยู่ในงานแล้วเนี่ย
อย่าวนแต่ก็หัวสิ
เราจะเริ่มขบวนแห่
นี้ เจสิก
ทางเข้าเขื่อนแม่งัดหรือว่า แค่ตรงนี้แค่เข้าบ้านใช่ไหม
ผู้นำเสื้อแดงมาแล้วครับตู่จตุพร วันนี้มาเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงเหรอครับ
แป๊บๆอ่ะเดี๋ยวเดินออกไป
ในสองคนนี้มาก็กินแล้วนะครับ กินอย่างเดียว
แนะนำสาวน้อยร้อยเอเคอร์ครับทำไมเขาต้องตั้งให้อย่างนี้
มีวายด้วยวายชาละวัน
ชาละวัน
มาเจอ
ชาชาชา
ชัวร์เลย
สำหรับคนข้างหลังนี้เขาถ่ายรูปไม่เป็นหรอกครับเพราะไปถือทำเท่เฉย
เขาใส่
เราจริงๆเราควรจะยินดีกับเขานะครับงาน
เขาใส่40 บาท
ใส่ซองก็ใส่40 บาทครับ
ข้างหน้า เบื้องหน้านี่คือแก๊งหมานะครับนำโดยวิทูล มีสิน
ยื่นมาแต่ไกลครับ
เป็นหมา
เดี๋ยวกูตดใส่
เฮ้ย
ยิ่งปวดขี้
โคตรหมาแล้วตอนนี้
แล้วยายขายไหม
สะพายยืนแล้วไหร่สะพายเดินแล้วหนักเหมือนกันนะเนี่ย จะบอกมาเพื่อข้างหน้าแค่นี้นะ
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปรวมข้างหน้าไง
ไม่เป็นสู้ก๋วยเตี๋ยวในตำนานเลยเหรอ ก๋วยเตี๋ยวในตำนาน
มีไม่เคยกินหรอก
เออพี่ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวในตำนานด้วยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
บ้าน
บ้านทอง
จะ
สุดยอดมาก
เสื้อคุณสวยนะครับเนี่ย
เราต้องคงต้องลุกให้พวกผู้หญิงนะ
แล้ว
ที่มันจะไม่
เห็นที่ร้านว่า
นะ
เร็วดิ
บอสเห็นที่ร้านอะไรนะสั่งดังๆ
สั่งดังๆเนี่ย
สั่งดัง
ไปนั่งตะลุมจะได้เยอะกว่า
มีใครอยากอวยพรเจริญไหมเราจะทำเป็นคลิปอวยพร
ในซองอะทอนด้วย
เดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมกัน
รู้เองว่า
ถ่ายข้างหน้าไหมข้างหน้า ตอนนี้ทุกคน
พี่ชวนมันเอากล้อง
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
รอเจ้าบ่าวอยู่
ตอนนี้มัดมือ9 โมงครับตอนนี้
เฮ้ยเลี้ยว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  เขาจะเลี้ยวใช่ไหม
บอกแล้วว่าจะช้าก็ได้
แรงมันทำพิธีช้าแม่ง มึงจะหลับต่ออีกแล้วครึ่งชั่วโมง
แม่งมึงไม่เอาเลิกใช่ไหมตอนนี้
เออ
นี่มัน9 โมงแล้วนะ
ส้ม
เมื่อกี้เจ้าบ่าวอยู่ไหนนะไม่เจ้าเหรอ
อยู่แม่โจ้แม่ริมอะไรก็ไม่รู้
เออตอนนี้ไม่มีโลกไม่มีเลิก
ไม่ถึงไม่มีก็ไม่เลิกนี่
นี ไม่มีเลิกไงเลิกก็เลิก
ไม่ต้องเลิกถูก
แม่งอะไรเนี่ย
เออเป็นความคิดที่ดีนะเราจัดงานไม่มีเลิกกันดีกว่า เมื่อไหร่เจ้าบ่าวจะมาก็ไม่รู้
ผมบัญญัติเองคำพูดนี้
แต่งอำเภอแม่แตง
กล้องวีโอถ่ายตากล้องตากล้องถ่ายคนนะครับนิ่ง
ถ่ายไม่ถูกไม่ถ่าย
ไม่รู้จะถ่ายอะไรเลย เรามาเมาวิทูลดีกว่าระหว่างนี้
ถ่ายชูเนี่ย
9 นิ้ว ทุย
ไอพี่การนี่ไหวอ่ะ
โดนตัดนิ้วไป มดบอกทางเข้าไป
ไม่เห็นป้าย
บอกทางเขาว่า รู้เว้ย
แล้วมันม
มอง
องหน้ากูเลยวะ
เขาไม่เห็นป้ายหรอกเขาเห็นพวกเราเนี่ย
มึงไม่ติดป้ายด้านนี้ด้วยอ่ะใครจะไปรู้มีที่จอดรถเนี่ย
มันติดแต่ป้ายด้านนี้ไอ้เลินแม่ง
ไม่แต่เรามาจากด้านเราเห็นแต่
โง่มาก ใต้
ด้านนี้ไม่เห็น
อ๋อด้านน้องมาจากในเมือง
จริงๆมันมีสองด้าน
นี่มันนี่มาตอนนี้ด้วย
ขออภัยโปรดใช้เส้นทาง อื่น งานแต่งงาน ดาวบอย